สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่างประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะอันนี้ก็เป็นคำเตือนนะคะ จากทางช่องของอาจารย์เตือนทุกครั้งนะก่อนที่เราจะมาเรียนรู้สูตรกันนะคะท่านผู้ชม เริ่มมาทำสูตรเด่นล่างระยะสั้นๆนะคะ อาจารย์จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะงวดที่1มีอยู่ไม่กี่งวดนะคะท่านผู้ชมเริ่มตั้งแต่งวดที่ ตรงนี้เลยเนาะ เอาเฉพาะ รางวัลที่1เลยนะคะมาลอกนะ งวดที่ออก979เนี่ยอาจจะ105979เอาแค่นี้เลย105979 105979โอเค ตัวแรกก็เอาตรงนี้เลย เอาง่ายๆเลยเนาะท่านผู้ชมตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้ แค่นี้พอนะคะ ตัวนี้ ตัวแรกเราเอา หลัก10บนนะคะ บวกกับ8คงที่7กับ8บวกกันเท่ากับ7 2 14เป็น15ได้5นะ กับ0อันนี้เราบวกเลขตัวแทนนะคะ5บวก5เป็น10แล้วเราก็เอา0กับ9บวกกันได้9กับ5ก็เป็น14บวกตัวเดียวกันนะบวกเลขตัวแทน เอาผลออกเลยนะคะไม่ต้องจับไขว้นะคะท่านผู้ชมแบบนี้นะเอาออกไปเลย ออก งวดแรกเนาะออกมาที่ อาจารย์ไปก่อนนะ09ค่ะ09สูตรที่1นะคะได้เลข0สูตรที่2ได้เลข9สองสูตรนี้ก็เข้าทั้งคู่เลย09นี่ค่ะทำแบบนี้ทำ09 0แล้วก็9 นะคะแบบนี้เลยงวดแรกงวดที่1ต่อไปก็งวดที่2เป็นไม้บรรทัดหนึ่งแล้วกัน2เราก็เอาตรง09มาลอกนะคะ607 063 607 063ทำเหมือนกันเนาะตัวนี้6เราบวกกับ8 6กับ8ก็เป็น14อันนี้ได้4กับ9 6กับ3ก็เป็นอ้าวไม่ใช่เนาะอาจารย์ติ๊กผิดเอาแค่0นะคะท่านผู้ชม0บวก3ก็ได้3 3บวก5ก็เป็น8อันนี้คือการบวก5นะ อันนี้บวก8คงที่6กับ8ก็เป็น14 4บวก5เป็น9 0กับ3ได้3 3บวก5เป็น8อันนี้ก็ออก ทำไปเรื่อยๆนะเพราะมันเป็นระยะสั้นๆนะ ออกมาที่43นะคะท่านผู้ชม43นี่ค่ะทำไป ต้องดูนะคะถึงจะเข้าใจนะ มันไม่ได้เข้าแบบนี้ทุกงวดนะ43 43อันนี้ ถ้าเทียบก็คือมาตรงเลยเนาะมาตรง อันนี้ก็คือเข้าตรงเลยนะ43มาทั้งเลข4แล้วก็เลข3แบบนี้ค่ะ43เป็นงวดที่2ต่อไปงวดที่3ตรงที่ออก43เราก็เอามาลอกคือ941395 941 395เท่ากับ2ครั้ง ตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็อันนี้กับอันนี้ เดี๋ยวติ๊กผิดอีก แค่นี้แล้วเราก็เอา9กับ8บวกกัน9บวกกับ8ก็เป็น17ใช่ไหม7บวก5ก็เป็น12และอันนี้ก็4กับ5ก็เป็น9 9กับ4ท่านผู้ชมแบบนี้ ออก ออกอะไร43แล้วก็79 นี้เราก็ทำการบวก5ใช่ไหม7กับ9นะคะ7 9ได้2ตัวก็คือ7 9มาตรงอีกนะคะท่านผู้ชม ถ้าอาจารย์วางแบบนี้นะมันก็จะตรงนะคะ7 9 3งวดแหละ มีไม่กี่งวดเองนะท่านผู้ชมลองเช็คดู แล้วก็ต่อมาก็งวดที่4เว้น1ไม้บรรทัด แล้วก็มาดูตรง79ก็คือ253603 253603เดี๋ยวเขียน2 5 5 3 6 0 3 2เท่ากับแบบนี้นะ ปากกา ตรงนี้ แล้วก็อันนี้กับอันนี้แค่นี้0บวกกับ8ก็เท่ากับ8กับ3โอเค8บวก5เนาะเป็น13 5กับ3ก็เป็น8แล้วก็เป็น3งวดที่ออก79ก็ออกมาที่78เขียนก่อนนะออก7 8โอเคนี่ค่ะเราจะดูตัวอันนี้มันไม่มีตัวชนเนาะอันนี้มันมีตัวชน8กับเป็น3มันมาที่ตัวชนนะคะท่านผู้ชม คือมาแค่เลข8ตัวเดียว สูตร2ตัวนี้จะไม่หลุดนะคะ อันนี้ก็4กับ9ก็เข้า4 3กับ8ก็เข้า3อันนี้7กับ2ก็เข้า7 9กับ4ก็เข้า9อันนี้ก็8กับ3เข้า8 8กับ3ก็เข้า8แต่มันจะได้เลข8แค่ตัวเดียวเห็นไหมคะ อาจารย์ถึงไม่จับไขว้เป็น4ชุดให้ดูแบบนี้นะคะ เข้ามาตรงๆเลย3งวดติดเลยพอตอนหลังมามันได้เลขตัวเดียวกันนะคะมันก็เลยมาแค่เลข8ดูให้เข้าใจนะ นี่ค่ะได้แค่เลข8ก็ได้แค่หน่วย โอเค ก็ถือว่า2สูตรนี้ก็ยังเข้าอยู่นะคะเข้านะแต่มันเข้าที่เลข8ตัวเดียว ต่อมาแล้วก็ตามดูอีกนะคะ งวดที่5ทำเหมือนเดิม997626 997626ทำเท่ากับ2ตัวเหมือนเดิม อันนี้เราก็เอาที่เลข2อันนี้เราตัวนี้กับตัวนี้ คือหลักหมื่นกับหลักหน่วยบน ตัวแรกเลยแล้วก็เอาบวกกับ8เนาะ2กับ8เป็น วงกลมไว้สักหน่อยเป็น10นะ0กับ5อันนี้9กับ6ก็เป็น15 5กับ0ทำเหมือนกันเนาะ เราจะเช็คตัวเด่นนะคะท่านผู้ชม เราก็ ดูผลออก จาก78ก็น่าจะเป็น79นะถ้าจำไม่ผิดนะ78 79 78ก็ อ้าวไม่ใช่ อ๋อ78 79 43 78 79อ้าว ตัวนี้ก็90แล้วสิเนาะ78แล้วก็79แล้วก็90อันนี้คืองวดที่แล้วนะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ตัวชนมันตัวเหมือนกันเลยถ้าไม่เหมือนกันก็จับไขว้กันอันนี้มันเหมือนกันใช่ไหม0ก็5กับ5กับ0 9 6เป็น15เอาถูกเนาะอันนี้ก็มาที่ตัวชนที่เป็นเลข0นี่มาตัวหนึ่งถ้าชนนะ เรามาที่หน่วยโอเค ถือว่า2สูตรนี้ก็เข้านะคะท่านผู้ชมก็คือ0กับ5เข้าที่0 5กับ0ก็เข้าที่0แบบนี้นะ เราก็จะใส่สีไว้ นี่ละ อันนี้เรามาดูงวดที่เราจะใช้นะ เนี่ยมันมาแบบนี้คือมาเป็นคู่เลย0 9 4 3 7 9เนี่ยมาตรงๆเลยทั้งหมด3งวดพองวดที่4ที่5นะคะท่านผู้ชมเลขมันได้ตามที่เราทำเราต้องทำเหมือนเดิมนะ มันได้ที่ตัวชนนะลองดูตัวนี้นะงวดที่10งวดที่6 1 2 3 4 5แล้วก็6เว้นมันบรรทัด1 6เราก็เอาตัวที่เรามันออกมาของงวด90มา803 481 803 481เขียนเท่ากับไว้2อันเราก็ต้องทำเหมือนเดิม เอาหลัก10บน กับ หมื่นกับหน่วยใช่ไหม แค่นี้ เราก็เอา8เราก็ต้องบวกกับตัวเดิมเลข8ตัวคงที่คือเลข8 8 8 8 2เป็น16เลข6ก็ต้องเลข6กับเลข1ใช่ไหมเพราะเราบวกเลขตัวแทน นี่ท่านผู้ชม แล้วเราก็เอา0กับ1บวกกันได้1 1เราก็บวกเลขตัวแทนก็สลับกัน1 6ก็เป็นอ้าว6 1ก็1 6แบบนี้นะคะ ดูซิมันจะออกเลขอะไร ออก อ้าว2ตัวนี้นะ รอผลอยู่ งวดวันที่ 16 เมษายน 6 7 โอเค แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะใครจะชอบตัวไหน ใครจะชอบเลข1มีดีนะ Channel แบบนี้ สูตรที่เราทำมาทั้งหมดอ่ะจะเจอเลขอะไรเยอะที่สุดระหว่างเลข8เลข1เลข6เลข7เลขอะไรเงี้ย ใครเจอเลขไหนเยอะๆเลขนั้นก็อาจจะมานะคะท่านผู้ชม เราต้องทำหลายสูตรเราจะได้ทราบเพราะว่าเราถ้าไปเอาสูตรเดียวเราก็ไม่ทราบนะเราไม่มีตัวตายตัวแทน เนี่ยเห็นไหมมันมามุมนี้นะท่านผู้ชมมันมามุมนี้ คู่นี้มามุมนี้ แล้วเลขที่เราทำตัวเด่นมากกว่าระหว่าง6กับ1อาจารย์จะชอบเลข6นะคะอันนี้มันชนกันเนาะชอบ6นะ ชอบตัวนี้และชอบเลข6อ้าว ใครชอบเลข1ก็จัดเลข1ใครชอบเลข6ก็จัดเลข6สำหรับสูตรนี้ แล้วถ้า6มันจะ6อะไร6อาจารย์ชอบ6หลัก10ในชุดมาตรฐานอาจารย์ทำได้เลข6 6เพราะฉะนั้นจะ6อะไร อาจารย์ชอบแนวทางของเลขคี่นะ ถ้าจับให้หมดเลยก็จะเป็น6 1 6 3แล้วก็6 6 5แล้วก็6 7แล้วก็จะมี6 9เนี่ย จะมีทั้งหมด5ตัวคือ1 2 3 4 5อ้าวมีทั้งหมดนี้ตามนี้เลย จากที่เราเรียนมานะคะแนวทางของเลข9นะคะเป็นตัวมายากของจระเข้ฟาดหางแล้วก็ ดับขาดล่างด้วยนะคะก็จะเป็นตัวนี้ ก็ไม่เอานะ6 9แล้วก็ สูตรนี้มีหลายสูตรนะที่ทำได้เลข6กับเลข1เลขวิ่งนะคะเลขเด่นแบบ2ตัวมาตัวหนึ่ง ก็มีสูตรระยะยาวๆก็ได้6กับ1เหมือนกัน รู้สึกสูตรนี้อาจารย์น่าจะเป็นสูตรเด่นธรรมดานะท่านผู้ชม2ตัวมาตัวคือ6กับ1เลย คนละสูตรกันนะ6กับ1เดี๋ยวอยู่ไหน สูตรนี้ก็เคยหลุดครั้งหนึ่งแต่มันมาหลายงวดนะ เป็นตัวเด่นเนาะอาจารย์เคยสไลด์ให้ดูแล้วมันจะไม่เคยมาด้วยกันเลยเพราะฉะนั้นคู่6 1นี้ก็อาจารย์ก็ชอบน้อยหน่อยนะคะ6 1ทั้งหมดเนี่ย5ตัวอาจารย์จะตัดไปตัวเดียวนะตรงนั้นแค่สำรองไว้ แค่สำรองนะท่านผู้ชมไม่ตัดทิ้งนะ คือ6 1ไม่ตัดทิ้ง มันไม่ค่อยมาด้วยกันคู่เนี่ย6กับ1นะจากสูตรอื่นๆนะ แล้วก็เลข5ก็จะมีบางสูตรที่อาจารย์วางไปให้5ก็เป็นตัวมายากเหมือนกันนะจะเป็นเลขเขาเรียกแหละเลขอะไร เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ตัวนี้จะมาค่อนข้างยากหน่อยเนาะ รู้สึกอาจารย์จะสอนไปแล้วนะ5ตัวนี้ เมื่อเร็วๆนี้แหละเมื่อวานนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นชุดมิติพิศวงนะคะท่านผู้ชม มิติพิศวงไม่มันเลข5จะไม่ค่อยจะไม่มานะคะ แต่อาจารย์ก็จะไม่ตัดให้นะในมิติพิศวงอ่ะไม่ตัดเลข5ให้ ก็คือเอาจับไว้อย่างเงี้ยเป็นสำรอง แล้วถ้าเกิด6ตัวนี้นะจากสูตรนี้เห็นไหมท่านผู้ชม มีวิธีการวางหลากหลายสูตรเลข6นี่จะเจอบ่อยนะคะหลากหลายสูตรเลยนั้นอาจารย์ก็จะชอบในแนวทางของ63นะคะ กับ67นะนี่ค่ะ แล้วก็ตัวที่เราไม่เอาก็คือ69นะ นี่ จาก5ตัวนะที่เป็นคู่คี่อาจารย์ก็จะชอบแค่2ชุดคือ63กับ67ทำมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแบบแนวทางแบบหลากหลายเลยนะคะดูมันเคยเข้าตรงๆตรงๆนะพอมาเจอตัวชนมันก็ไม่มาแบบชนิดที่ว่าแบบมา83หรือมา38อะไรอย่างนี้นะเนี่ยอย่างมันมา79มา83หรือมา38อย่างนี้ใช่ไหมมันมาแค่เลข8ตัวเดียวอันนี้ก็เหมือนกันมันก็ไม่ได้มา50หรือมา00หรือว่า50หรือว่า05มันมาแค่90มันมาตัวเดียวนะคะ งั้นงวดนี้อาจารย์คิดว่ามันน่าจะมาตัวเดียวแต่จะเป็นเลข6หรือเลข1อยู่ที่ท่านผู้ชมเลือกเลยนะ สำหรับช่องนะคะ Me De Channel FC นะช่วยอาจารย์ชมโฆษณาด้วยนะส่วนท่านผู้ชมที่เข้ามาชมก็กดติดตามเลยนะคะท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้อาจารย์พยายามสรรหาสูตรดีๆเลขเด็ดๆนะมาฝากให้เรียนกับอาจารย์นะจะเรียนหลากหลายสูตรมากเลยแล้วเรียนแล้วก็สนุกนะคะถ้าให้ความสนใจดีๆแล้วเราก็เลือกของตัวด้วยตัวเราเองเนาะแล้วมันจะได้เลขแค่ตัว2ตัวนะอย่างเงี้ยงวดนี้เรียนมาเยอะหลากหลายสูตรตัวที่ชอบก็จะไม่63ก็67เนี่ยแหละนะคะคือว่า ถ้าไม่เอา6 69ตัวนี้นะท่านผู้ชม เปลี่ยนจาก69ก็ถ้ามันมาเป็นคู่คู่อาจจะเป็น66นะ เป็นตัวเบิ้ลไปเลยนะ มันอยากไม่สามัคคีกันดีนักระหว่างเลข3กับเลข7ก็อาจจะเอา66ไปนะคะท่านผู้ชม66ตัวนี้เนาะก็ลองดู แต่ว่าอาจารย์คิดว่าไม่น่าเบิ้ลนะคะไม่น่าเบิ้ลนะน่าจะมาลักษณะแบบนี้63หรือ67ถ้าไม่มาก็แสดงว่าสูตรหลุดไปเลยหรือว่าจะเป็นเลข1อะไรก็ว่ากันไปนะอันนี้เราก็ต้องยึดแนวทางของชุดมาตรฐานเป็นหลักนะคะท่านผู้ชมถ้ามาก็มีเฮนะไม่มาก็ว่ากันใหม่งวดหน้าสำหรับเทศกาลสงกรานต์นี้อาจารย์ก็ขออำนวยอวยพรให้ FC ของทางช่องนะคะมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะในขณะที่เดินทางท่องเที่ยวนะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะท่านผู้ชมคลิปหน้าอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายล่างสำหรับอาจารย์นะคะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ